กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ คือแอดวิไลบอกนะครับตอนนี้เร่งเวลา ครับตอนนี้เวลา 11:40 น.แอดวิไลกับบอก FC แล้วว่า แนวทางขับของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับจะเป็น คลิปสุดท้ายนะครับจะเร่ง ลงให้ FC ก่อนเที่ยงทุกสำนักนะครับ ก็เลยคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุด ของวันที่1ครับมิถุนายน 2568 ครับสัญจรจังหวัดบึงกาฬนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับถือว่า เสาร์วันหวยออกแอดวิไลกะ ได้ลงให้ FC ไป 2-3 สำนักแล้ว นะครับบ่ว่าจะเป็นซองวันหวยออก เลขลับกองฉลากแล้วก็สายด่วนโคราชนะครับ ปล่อยไปแล้ว3สำนัก สำนักนี้นะครับของพ่อศรีเทพจะเป็นสำนักสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ที่แอดวิไลจะลงให้ ในงวดนี้นะครับก็คือสัญจรบึงกาฬ หลังจากนั้นนะครับก็คงจะเป็น หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับสัญจรบึงกาฬ ประกาศรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวทางแอดวิไล ก็จะมาสรุปหลังรัฐบาลประกาศผล ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันคือเก่าเหมือนเดิม แต่ว่าสำหรับ ก่อนแนวทางรัฐบาลจะประกาศผลนี้คลิปสุดท้าย ก่อนเที่ยงนี้คงจะเป็นพ่อศรีเทพนะครับ แอดวิไลจะสรุปรวมทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ว่าคุณพ่อจะสรุปแบบใด นะครับ ก่อนอื่นแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลนำเสนอเสาร์วันหวยออกกันนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเข้ามาเริ่มกันเอาบนก่อนเลยนะครับ บน วิ่งบน วิ่ง บน วิ่งบนที่8กับ4 8 กับ 4 นะครับนี่คือบน มีชุด3ตัวบนฝากนะครับ2ชุด นะครับชุด3ตัวบน2ชุดคือ9 6 8 9 6 8แล้วก็3 6 8นี่คือชุด3ตัวบน ชุด2ตัวครับมี4ชุดนะครับคือ คุณพ่อกระตัดออกมาจากชุด3ตัวนั่นเอง เริ่มจากคู่แรกครับ68 98ต่อไปครับ48 48แล้วก็58นี่คือชุดบน นะครับเรียบร้อยแล้ว สำหรับชุดบน เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันสำหรับบน เดี๋ยวแอดวิไลจะแยกนะครับ ถือว่ารวมเลยนะครับเพราะว่า อยากลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่บอท่านนะครับ สำหรับวิ่งนะครับคุณพ่อวงกลมไปที่ วิ่งบนนี่วงกลมไปที่8นะครับ วงกลมไปที่8แล้วก็ชุด2ตัว หนีบ่พ้นนะครับก็คือ68กับ98 68กับ98นี่คือบนนะครับเบิ่งให้ดี บน นี่คือบนนะครับ วงกลมให้68กับ98แล้วก็ชุด3ตัวบนนะครับ จะเป็น หลักร้อยจะเป็น9นะครับชุดแรก ชุดที่2จะเป็น3 9 6 8 3 6 8นะครับนั่นคือชุดบน ต่อไปเป็นล่างนะครับ ล่าง ล่างวิ่ง วิ่ง6กับ1นะครับสำหรับล่างนะครับ วิ่ง6กับ1จับคู่มาให้แค่4คู่นะครับสำหรับชุดล่างนะครับ จับคู่มาให้แค่4คู่ นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ คู่แรกครับคือ16 26
เขาก็ว่างอยู่นะ
ต่อไปครับ12
มันยากเองในการของเจ้าของมันยาก
ต่อไปครับ86 4ชุดแค่นี้นะครับ4ชุดแค่นี้ เอาวงกลมให้นะครับวงกลมให้2คู่นะครับที่คุณพ่อเซียนศรีเทพวงกลมมานะครับสำหรับชุดล่างนะครับเบิ้งให้ดี นะครับแยกบนแยกล่างนะครับเพราะว่า กลัว FC หาไม่ทันนะครับกลัว FC หาไม่ทัน เล่งเวลาจังหน่อยนะครับวงกลมที่16ชุดที่2ครับ26
เออว่าซั่น สวนกันอยู่หั่น เห็นหน้ากันอยู่เดะ
แค่นี้นะครับ แค่นี้ สำหรับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพ ส่งมาวันหวยออกนะครับสรุปให้แบบด่วนๆเดี๋ยวแอดวิไลขอทวน นะครับ วิ่ง8กับ4นะครับชุดบน ชุด3ตัวครับ968 368นี่คือชุด3ตัวบน ตัดออกมานะครับจะมี68 98 48 58ชุด2ตัว คุณพ่อวงกลมที่68กับ98นะครับนี่คือชุดบน ชุดล่างครับทวนอีกรอบหนึ่ง วิ่ง6กับ1จับคู่มาได้4คู่ครับสรุปมา16 26 12 86วงกลมให้2คู่นะครับก็คือ16กับ26สุดท้ายนี้ให้ FC คุณพ่อคุณแม่โชคโชคมันมันลำด้วยกันสุขุสุคน สัญจรเมืองการให้ได้เฮสู้ขู่สุคน อายุดีไม่แห้งลำลำรวยๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ